Deepal กับ AVATR มารอบนี้ครับ จัดเต็มไม่ธรรมดานะครับ พาไฮไลท์รถเนี่ยหลากหลายรุ่นมาโชว์ตัวในงานนี้ พร้อมประกาศราคาคาดการณ์ที่เรียกได้ว่าเย้ายวนใจสุดๆ ส่วนไฮไลท์จะมีคันไหนกันบ้างครับ เดี๋ยวที่สุดจะพาทุกคนไปชมกันเลย สนับสนุนโดยโปรชาร์จ สถานีชาร์จของมือโปร โดยบริษัท QTC EV ไฮไลท์รถคันแรกครับ ต้องคันนี้เลยนี่ AVATR 07 นะครับ เรียกว่าเปิดราคามาในงานนี้เรียกว่าหลายคนร้องว้าวนะครับ ราคาประมาณการรุ่นเริ่มต้นนะครับ 1,659,000 บาท ถ้าใครอยากได้ตัวท็อป All Wheel Drive แบบนี้รุ่น Ultra นะครับ ราคา 1,859,000 บาท เป็นราคาประมาณการนะครับ ต้องบอกว่าคุณได้ออปชั่นจัดเต็มนะ ดีไซน์แบบรถ First Class ดูดิ เรียกว่าถ่ายทอดงานออกแบบครับ มาจากรุ่นพี่ AVATR 11 กันเลย ดูดิ ดีไซน์ด้านหน้าฮะโอ้โหเหมือนแบบกระจังหน้า UFO อันเนี้ยเราเคยทำพรีวิวพร้อมขับจริงไปแล้ว ต้องบอกว่าไม่ธรรมดากันเลยนะครับ แถมสีสันเขาดูดิ สีม่วงแบบนี้โลโก้เรืองแสงนะครับ แล้วมาดูด้านข้างนี่ ถ้าเป็นรุ่นท็อป Ultra ครับ ล้ออลลอยได้เป็นลายนี้เลย Continental นะครับ Eco Contact 7 สวยนะ ยางแบบเนี้ย 265/45 R21 เบิ่มๆแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็คุณสามารถจ่ายเงินเนี่ยเพื่อเปลี่ยนกระจกมองข้างปกติ ให้กลายเป็นกล้องแบบนี้ได้ ที่เราเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วนะครับ จ่ายเงินเพิ่มเบาๆ 90,000 บาทนะจ๊ะเนี่ยแล้วคุณจะได้จอภายในตัวรถด้วย เพื่อแบบเอาไว้แสดงมุมเนี่ยจากกล้องตัวนี้นะครับ และกระจกดูดิครับ เป็นแบบ frameless นี่ แล้วก็เป็นกระจก 2 ชั้นแบบเก็บเสียงนะครับ ดีไซน์ตัวรถเนี่ยมาในแนวลาดไปทางด้านหลังนะครับ ตามสไตล์รถของเขาเนี่ย AVATR งานออกแบบไม่ต้องพูดถึงแล้ว จุดที่ผมชอบเลยคือด้านท้าย นี่เลยโอ้โหไฟท้ายแบบ Full LED ครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะ พร้อมกล้องมองหลังแบบนี้ และ ปุ่มเปิดปิดแบบนี้ นี่ประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าที่เก็บของข้างหลังเนี่ยกว้างๆใหญ่ๆเนี่ยเบิ่มๆแบบนี้เลยครับ ห้องโดยสารนะครับเขาก็บอกว่าออกแบบระดับ First Class กันเลยนะครับ ด้านในออกในแนวล้ำๆ Futuristic มีจอให้มาถึง 5 จอเลย จอแรกครับ โอ้โห โดดเด่นกลางคอนโซล 35.4 นิ้ว ความละเอียดระดับ 4K นะครับ จอที่ 2 จอที่ 3 อย่างที่ผมบอกไป ถ้าอัปเกรดนะครับ เป็นแบบกล้องมองกระจกด้านข้างนะครับ จะมีจอ 6.7 นิ้ว ความสว่างสูงสุดถึง 1,000 นิตให้มาด้วยนะครับ และจอกลางแบบสัมผัส จอนี้ขนาด 5.6 นิ้ว ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ ดีไซน์เขาเนี่ยโอ้โหโอเคเลยนะครับและจอสุดท้ายจอที่ 5 คือ AVATR Link รองรับครับการ stream เนี่ยจากแท็บเล็ตจากมือถือเรานะครับเพื่อสั่งการตัวรถได้ ประหนึ่งกับคุณกดจากจอกลางด้วยตัวคุณเองนี่ไม่ธรรมดากันเลยนะครับและตัวเบาะเนี่ยให้มาแบบ Zero Gravity Seat เนี่ยมีตัวเลือกแบบนี้ด้วย พร้อมหนังเนี่ยแบบ Nappa Premium นี่ตอนนี้เขามีโปรด้วยนะ แม้ว่าคุณเนี่ยเลือกรุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่น Max คุณก็ยังได้เบาะ Zero Gravity กับหนัง Nappa แบบนี้อยู่เลยนะฮะแต่เขาเนี่ยโปรนี้เขาให้จำนวนจำกัดนะครับไม่ได้ให้ทุกคน โอ้ผมว่า ภายในเนี่ยมัน <laughs> สุดๆ โทนสีมีเลือก 2 แบบนะครับ ก็จะมีสีม่วงแบบนี้ สีม่วงเข้มดูดิ มันมีความแบบ luxu สุดๆ และใครอยากได้สีอ่อนเขาก็มีสีเหมือนสีขาวเนี่ยให้เลือกด้วย 2 สีนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี Auto Click Fast Fit ศูนย์บริการรถยนต์ทุกยี่ห้อแบบเร่งด่วน สนใจเปลี่ยนยาง น้ำมันเครื่อง แบตเบรกโช้คอัพ ระบบแอร์ล้อแม็กก็มีครบที่ Auto Click พื้นที่นั่งข้างหลังไม่ต้องพูดถึงครับ เหลือเฟือแบบนี้เลย แล้วก็เปิดลงมาครับ นี่เป็นที่วางแขนพร้อมครับ ปุ่มเนี่ยปรับเบาะต่างๆ นานา ปรับตรงนี้ได้ ที่สำคัญครับเบาะ นี่มันสามารถปรับเอนได้ แบบนี้ด้วย เฮ้ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมแล้วก็แพลตฟอร์มเขาเนี่ยพื้นเนี่ยก็เรียบสนิทนะครับ เป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าแท้ๆ เครื่องเสียงก็ให้มาเนี่ยเป็นลำโพง Meridian 25 ตำแหน่งในรุ่น Top Ultra นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของวัสดุซับเสียงครับ ในรถคันนี้เขาบอกเขาใส่มาให้ถึง 133 จุด รอบคันตำแหน่งมอเตอร์ต่างๆเนี่ยก็ยังใส่ให้มาด้วย แล้วก็ไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light ครับปรับได้ 64 สี เล่นเป็นลวดลายเนี่ยรอบห้องโดยสารเลยนะครับ เขาบอกว่าความมั่นใจในการขับขี่คันนี้นะครับก็มาในแบบ First Class กันเลย เริ่มต้นจากนี่ครับ รถไฟฟ้าก็ตู้แบตเตอรี่ คันนี้เนี่ยเป็นแบบ LFP ครับ ขนาด 82.16 กิโลวัตต์อาวถ้าเป็นรุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังนะครับ จะวิ่งได้ไกลสุดเนี่ย 575 กิโลเมตร และระบบแชสซีของเขาไม่ธรรมดา เป็นอลูมิเนียมอลลอยอ่ะ คิดดูดิครับ คือแข็งแรงแต่ว่าน้ำหนักเบา และช่วงล่างที่เห็นเนี่ยถ้าเป็นรุ่น Top Ultra เนี่ยได้เป็นช่วงล่างถุงลมด้วย พร้อมโช้คปรับไฟฟ้า สามารถปรับได้เนี่ย100 ครั้งต่อวินาทีกันไปเลยนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยมั่นใจสุดๆ และอัตราเร่งครับในรุ่นท็อปมอเตอร์คู่ Ultra ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ0ถึง100 แค่ 3.9 วินาทีเท่านั้นแม้ราคาแบบนี้ครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาลองขับลองสัมผัสกันดูจริงๆ ว่าเจ้า AVATR 07 เนี่ยเป็นรถที่ไม่ธรรมดาคันหนึ่งเลยนะครับ และไฮไลท์คันหนึ่งคือนี่เลยครับ เจ้า Deepal S05 แต่ไม่ใช่ S05 เดิมที่คุณเคยรู้จักนะครับ เป็นรุ่นย่อยใหม่เรียกว่า Max Long Range และคันนี้แต่งเนี่ยเป็นสีดำดุเรียกว่า Black Edition ด้วยนะ คือถ้าใครหลายคนทราบนะครับ Deepal S05 เนี่ยเป็นรถรุ่นแรกที่ประกอบจากโรงงานฉางอันในไทยนะครับ อันนี้แหละคือความภาคภูมิใจของทางฉางอันของเขานะครับ และรอบนี้เองเนี่ยเขามีการอัปเกรดครับหลายจุด จุดสำคัญเลยคือเรื่องของระยะทางที่วิ่งได้นะครับ จากการขยายขนาดแบตเตอรี่เป็นขนาด 18.82 กิโลวัตต์อาววิ่งในไกลสุด 560 กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน NEDC และการตกแต่งภายนอกเนี้ยมีการอัปเกรดหลากหลายจุดนะครับลองมาดูกันดินี่ด้านหน้านะดูรู้ไหมทุกคน เฮ้ยพอเป็นสีเนี้ยผมรู้สึกว่ามันดูสวยมันดูเข้มนะคือถ้ามาดูใกล้ๆเนี้ยแล้วโดนแสงแดดผมว่ามันมี character เป็นความแบบสีเทาเข้มๆนิดนึงมันให้ look แบบตัวรถเนี่ยพรีเมียมมากยิ่งขึ้นและนี่ครับลายล้อ นี่ใครอยากได้รอบนี้เขาจัดให้คุณแล้วครับสปอร์ตเต็มขั้นด้วยยาง 20 นิ้วนะให้ยาง Continental มาด้วยโอ้โหวงโตแบบนี้ครับ Premium Contact C ด้วยนะโอ้ยางขนาด 245/45 R20 วงเบิ่มๆเต็มๆซุ้มแบบนี้นะครับและดีไซน์ด้านข้างเนี้ยก็ตามสไตล์ของ S05 เขาแหละมีความแบบ sleek sleek มือจับประตูแบบซ่อนนี่ครับ รถในคลาสนี้ได้ประตูกระจกแบบ frameless แบบนี้กันไปเลยโอ้โหรถราคาระดับนี้นะครับและด้านหลังของตัวรถเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาไฟท้ายครับลากยาวเนี่ยซ้ายจรดขวาแล้วด้านหลังครับที่เก็บของเนี่ยเปิดขึ้นมาเปิดปิดไฟฟ้าด้วยนะครับอันนี้เราเคยทำรีวิวไปแล้วแต่ไม่ใช่รุ่นย่อยนี้นะครับฟังก์ชันข้างในเนี่ยมีความคล้ายกันนะที่เก็บของกว้างๆเพิ่มพื้นที่ได้ครับพับเบาะหลังแบบ 60-40 เปิดขึ้นมาเฮ้ยมีช่องเก็บของเนี่ยลึกเหมือนกันนะครับ ภายในนะครับรอบนี้มีสีดำให้เลือกแล้วนะครับผมและก็สีภายนอกมีให้เลือก4สีนะครับสีดำคันนี้มีสีขาวสีเทาแล้วก็สีเงินข้างในมีให้เลือก2สีครับเป็นสีดำล้วนแล้วก็มีสีส้มให้เลือกด้วยนะครับถ้าเป็นสีดำล้วนเนี่ยผมว่าสวยเลยคือตัดกับด้ายสีส้มแบบนี้แล้วมันจะเห็นความโดดเด่นไงของแบบงานตัดเย็บอะไรต่างๆนานาลายงานบนเบาะครับแล้วก็นี่มีแบบวัสดุเหมือนแบบหนังกลับ suede Alcantara เนี้ยตกแต่งเนี่ยเป็น trim ต่างๆแบบนี้เลยนะครับที่เหลือเนี่ย option คล้ายๆกันนะครับกับรุ่น Max นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอกลางขนาดใหญ่เป็นจอ Sunflower ด้วยสามารถหันซ้ายหันขวาเนี่ยไปมาได้เครื่องเสียงครับกระหึ่มรอบคันแล้วก็ตัวเบาะเองเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็เบาะฝั่งคนนั่งเองเนี่ยปรับไฟฟ้าแถมมีที่รองน่องด้วยนะจ๊ะพื้นที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ S05 เนี่ยโอ้โหเหลือๆเลยสำหรับรถไซส์นี้นะครับราคานะครับก็เร้าใจไม่เบาราคาคาดการณ์อยู่ที่ 999,000 บาทไม่ถึงล้านเนี่ยได้รถตกแต่งเนี่ยแบบนี้เลยแบตเตอรี่ใหญ่วิ่งไกลๆแบบนี้และมาพร้อมครับแพ็กเกจที่เขาเรียกว่า DEEPAL Premium Care Package ทั้งประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบ 1 ปีฟรี Home Charger พร้อมติดตั้งครับตัวรถเนี่ยรับประกันนาน 5 ปี 120,000 กิโลเมตรส่วนแบตเตอรี่ครับรับประกันนาน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรและฟรีเนี่ย Roadside Assistance นอกสถานที่เนี้ยยาวๆถึง 8 ปีใช้กันหายห่วงกันไปเลย ส่วน Deepal S07 นะครับวันที่ผมถ่ายเนี่ยเขายังไม่มีเอามาโชว์จอดนะเพราะว่าเป็นที่ของแบบเวทีแต่เดี๋ยววันที่คุณผู้ชมมาดูเนี่ยเขาจะมีคันจริงให้ได้สัมผัสกันแน่นอนด้วยราคาใหม่เย้ายวนใจมากๆล้านต้นๆนะครับถูกลงกว่าเดิมจากราคาเปิดตัวตอนแรกถึง 300,000 บาทแบตเตอรี่ชาร์จไวขึ้นนะครับชาร์จ DC แบต 30-80% ในเวลาเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นและมาพร้อม Deepal Premium Package เช่นเดียวกันนะครับ Home Charger พร้อมติดตั้งก็ให้มาด้วยนะครับและคันที่อยู่ข้างผมนี้น้องง่วง Lumin คันนี้นะครับก็มีโปรเด็ดไม่แพ้กันดูความน่ารักของตัวรถสิครับโอ้โหน่ารักกระปุกกระปิกแบบนี้ดีไซน์ไฟหน้าของเขาเขาเรียกว่าใครเห็นเนี่ยก็ต้องหลงรักนะครับล้อเนี่ยขนาด 14 นิ้วจุดเด่นคือเรื่อง smart กับ space ภายในครับมีจอ 10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับและก็พื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยเขาบอกว่ากว้างขวางเอาจริงๆนะพับเบาะหลังลงมาได้นะครับจุได้มากสุดถึง 580 ลิตรกันเลยทีเดียวและคันนี้ครับวิ่งไกลสุด 300 กิโลเมตร NEDC และคันนี้รองรับการชาร์จเร็วด้วยนะรุ่น DC เนี่ยชาร์จแบต 30-80% ในเวลา 35 นาทีนะครับ เฮ้ยคุณผู้ชมเราเดินมาเห็นรถคันนี้ครับหน้าตาไม่คุ้นเลยเลยพามาดูกันหน่อยนะครับป้ายเขาเขียนว่า Deepal New Model แต่ผมเนี่ยแอบไปดูมาที่จีนคันนี้เขาชื่อว่าฉีหยวน Q05 นะครับหรือว่าฉางอัน Nevo Q05 นั่นเองต้องบอกว่าคันนี้นะครับเขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะในช่วงมอเตอร์โชว์ 2026 ประมาณเดือนมีนาคมปีหน้าวันนี้เขาเอามาแบบแอบแบบให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันก่อนเช็คเรตติ้งว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบเจ้าคันนี้หรือเปล่าขนาดตัวรถมันใช้ได้นะผมว่ามันมีความคล่องตัวดีและการออกแบบนี้ไม่ธรรมดาครับเขาใช้ดีไซเนอร์ระดับโลกนะครับใช้ทีมคนออกแบบเนี่ยกว่า 900 คนจาก 31 ประเทศทั่วโลกโอ้โหแบบนั้นกันเลยฮะไฟด้านหน้าเนี้ยยาวซ้ายจรดขวาเนี่ยพร้อมโลโก้ Deepal นะครับแต่จริงๆแล้วไฟส่องสว่างเนี่ยมันจะอยู่ที่กันชนตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมุมในการส่องพอมันกดต่ำลงมาครับมันจะส่องได้กว้างขึ้นแล้วก็ไม่แยงตาเนี่ยรถที่ขับสวนไปสวนมาด้วยนะผมว่าการออกแบบอันนี้ถือว่าดีนะครับถัดมาเนี่ยลายล้อเขาเฮ้ยมันก็มีความเป็นแบบ Deepal อยู่นะ เป็นยางอันนี้ยางเฉาหยางนะฮะขนาด 225/55 R18 ก็ถือว่าเป็นขนาดยางยอดฮิตในรถไซส์แบบนี้นะฮะขอบ 18 แล้วก็หน้ากว้างเนี่ยประมาณแถวๆนี้225 215 แถวๆนี้นะครับช่องชาร์จอยู่ด้านหน้าซ้ายของตัวรถนะครับสเปคที่เห็นเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่สเปคที่ขายที่ไทยก็ได้และยังไม่รู้ด้วยว่าที่ไทยจะได้ขายจริงๆหรือเปล่านะฮะอันนี้เข้ามาเช็คเรตติ้งกันก่อนกระจกมองข้างสีดำครับกรอบประตูสีดำทั้งหมดเน้นความสปอร์ตนะครับมือจับนี่เป็นมือจับที่ไม่ใช่แบบซ่อนแล้วเป็นมือจับแบบดึงขึ้นมาได้แบบนี้นะแต่เสียดายนะติดฟิล์มทึบตึ๊บเลยไม่รู้ว่าใครนั่งอยู่ในรถหรือเปล่านะไม่ใช่อันนี้คือเขาให้ดูแค่ภายนอกนะยังไม่เข้าไปด้านในของตัวรถและด้านหลังเห็นป่ะดีไซน์เขาตวัดขึ้นมาครับเป็นเหมือนแบบ floating roof หลังคาลอยตัวเนี่ยมีความสปอร์ตเบาๆนะครับท้ายรถเองเนี่ยเฮ้ยมองเผินๆเนี่ยผมนึกว่าเจ้า S05 เลยนะมีความแบบ ดีไซน์ DNA เนี่ยแบบเดียวกันเลยนะครับ ประตูหลังเป็นแบบนี้แล้วก็กันชนด้านล่างเนี้ยเป็นสีดำพร้อมแบบเหมือนมี diffuser เล็ก ๆ อยู่ตรงนี้นะครับ ใบปัดน้ำฝนหลังเนี่ยก็ยังให้มานะครับไซส์ตัวรถเบื้องต้นผมมองด้วยตาเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้ได้ ถ้าราคาถูกกว่า S05 ราคาหลักประมาณแบบ 6 7 8 แสน คุณผู้ชมคิดยังไง อันนี้เป็นความเห็นผมนะ ถ้าราคาเท่านั้นจริง ตลาดแตกไหมมาคอมเมนต์ลองบอกกันหน่อยครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีรถไฮไลท์กับ AVATR 11 Royal Edition ที่เขาเพิ่งเปิดราคาคาดการณ์ไปครับ 2,899,000 บาท แต่ราคานี้คุณได้ที่สุดของความหรูของ AVATR เขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี two-tone แบบนี้ นี่สีดำกับสีเทาไม่ธรรมดา มิติคันจริงมันมีความแบบวิบวับ วิ่งวับกระยิบกระยับแบบนี้อยู่นะ และภายในตกแต่งพิเศษเพดานเนี่ยบุกำมะหยี่ และโทนสีภายในครับ เขาบอกเป็นสีแดงกุหลาบตัดกับสีขาว เนื้อหนังดีไม่เบา และล้ออลลอยวงโตครับ ขนาดใหญ่ 22 นิ้ว ช่วงล่างเนี้ยเป็นแบบเดียวกับซุปเปอร์คาร์ด้วยซ้ำไปนะครับ คุณผู้ชมอยากดูคันไหนก็มารับชมคันจริงมาสัมผัสกันด้วยตัวคนเองได้นะครับ ที่บูธ Deepal AVATR ในงาน Motor Expo 2025 จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ หรือจะไปที่โชว์รูม Deepal หรือโชว์รูม AVATR ใกล้บ้านคุณก็ได้ เช่นเดียวกัน คุณผู้ชมมีความเห็นยังไงครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย และอย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปใจพวกเราด้วยนะครับ